ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหังกิปะเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเมภวะตุอันตรายโย สุขีทีขายุโกภเวอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลันติ อภาสิเมอากาสิเมญาติเมตตาสขาจะเม
เปตานัง
ทักขินังทาชาโปเพกตมนุสรังนาหิรุณังวาโส
โก
วายาวัญญาปริเทวนาณตังเปตานมัต
ทาย
ยะเอวังติขันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทิน
นา
สังฆัมปิสุปฏิทิตาทีคาราตังหิตายาส
ทา
นะโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน
ปเท
นังอัมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
แผ่เมตตา หน่อยช่วยกัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ